แก้วตา Channel วันนี้ เราก็จะมา พาคนไปเดินเล่นกัน ก็จะมีซอยสี่ ซอยห้า และซอยหก และซอยที่เราอยู่ก็คือซอยห้า ไปดูกันว่าซอยสี่เป็นยังไง แต่ แล้วก็จะทำการใส่แมสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยให้ เดี๋ยวเราจะถือ เราจะใส่แมสก่อนแล้วเราค่อย มาเดี๋ยวตะกล้องเดี๋ยวเราถือให้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเรา
ไม่เปิดหน้าตากล้อง
นี่ อันนี้คือบรรยากาศของเราทุกคน ก็มันจะมีต้นไม้ ก็ธรรมชาติทุกคน จากนั้นน่ะ ดูสิ ดูสิ ต้นไม้สวยมาก นี่ก็จะเป็นซอยสี่ ทุกคนมันฝนจะตกเลยอะ ไปแล้วคืนไม่พอแผลพายุกัน ปิดคลิป เดี๋ยวเราขอปิดคลิปแค่นี้นะทุกคนเพราะ ฝนจะตกแล้ว ฟ้ามืดครึ้มเลย
กดไลค์กด
เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วย บ๊ายบาย
ต้อง